สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาช้อปปิ้งกันนะคะ มาดูกันว่าเพชรใน ไอ ดี ของเราเนี่ยเหลือเท่าไหร่ เราจะช็อปกันให้กระจายเลยค่ะช็อปให้หมดตัวไปเลยวันนี้ไม่ห่วงเพชรไม่งกเพชร เราจะซื้อของที่เราไม่มีนะคะ ในวันนี้กัน ของอะไรมาใหม่บ้างแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะ ต้องเข้าไปดูพร้อมๆกันแฮะ แต่ก่อนจะเข้าไปเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันก่อนด้วยนะคะ กิจกรรมแรกนะคะที่เราจะต้องมาช้อปปิ้งก็คือกิจกรรมสุสานซ่อนทรัพย์นะคะ ซึ่งเท่าที่ดูจากแผ่นป้ายโฆษณาของร้านค้าเขาแล้วเนี่ยเหมือนจะมีท่าเต้นใหม่นะสำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาดูแล้วกัน แล้วก็มีสิทธิ์ขั้นสูงนะสิทธิ์ขั้นสูงจะยังไม่ได้กดอ่ะเห็นใน stream นะคะ บอกมาว่าชื่อ วี ไอ พี Order สิทธิ์ขั้นสูงให้หน่อยใช่ไหมได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าสิทธิ์ขั้นสูงรอบนี้เนี่ยมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะคะ แล้วก็ร้านค้าโมโคนี่ช็อปไปแล้วเราจะคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ Trick or Treat อันนี้ก็ช็อปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันก่อนดีกว่าว่า เอ๊ะ อันนี้อะไรอะจดหมายเข้ามาคำท้าจากอนาคตอันที่สามทุกคน อันที่สามมาแล้วรอบนี้นะทีมงานเขาก็ส่ง Booyah emotion สุด Exclusive อ๋อรอบนี้เราได้เป็นท่าเต้นแฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เป็นปีกดำนะคะไหนรอบนี้ได้ท่าเต้นใช่ปะขอกดรับเข้ามาดูก่อนสิท่า Booyah นะคะก็คือท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราลองกดใช้ดูหนึ่งทีสิอ๋อมันจะเป็นแบบว่า อุ้ยท่านี้เหมาะสำหรับการกดตอนที่เราเล่นแล้วได้แชมป์ มาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมก่อนดีกว่าว่าวันนี้เราจะไปช้อปปิ้งทำกิจกรรมอะไรบ้างเริ่มจากหน้านี้ก่อนเลยนะคะ ก็จะมีสุสานซ่อนทรัพย์ใช่ปะโอ้โหกิจกรรมมาใหม่เยอะเหมือนกันนะปลุกเฮียนเซียน Booyah นี่ก็มากดรับระเบิด กดรับอันนี้ได้อุ้ย Booyah ห้าครั้ง ถ้า Booyah ห้าครั้งเราก็สามารถกดรับได้งั้นจัดเอาไอ้นี่ละกันเพราะว่าระเบิดเหมือนจะจะมีละ กดรับ <laughs> กดรับของทั้งหมดที่เราควรจะได้นะ กระเป๋ามีแล้วอะขอเอานี้ละกัน โอเค เดี๋ยวจ้าจ้าเข้าไปดูในตู้สุ่ม Diamond Royal ก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเหมือนวันนี้จะมีชุดเข้ามาใหม่ด้วยนะ เข้ายัง นี่ทุกคนชุดนี้ค่ะที่เราพูดถึงนะคะ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยเราจะไม่เสียเพชรแน่นอน เพราะว่าเราเนี่ยมีตั๋ว Diamond Royal เจ็ดร้อยสามสิบห้าใบ ซึ่งตอนนี้ lucky ของชุด Lucky Royal อันนี้เนี่ยจัดก็มีถึงเจ็ด lucky เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะดวงดีในการช้อปปิ้งชุดนี้หรือเปล่านะคะแต่ว่าขอดูของในตู้ก่อน ของในตู้ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่นะ นอกจากชุดผู้ชาย ชุดผู้ชายรอบนี้นี่ก็แยกชิ้นได้ด้วยฮะ น่าสนใจ มา สุ่มสิบกล่องแรกค่ะ ไม่ได้ ไม่เห็น กล่องส้มๆเลย เลยไม่เห็นเลยกดรอบที่สอง ก็ไม่ได้ว่ะ อ๋อ รอบโอ้โห ไม่มีความกล่องส้มมาเลยอ่ะ เออไม่ลุ้นเลยไม่ลุ้นเลยรอบที่โอ้ มาแล้ว รอบนี้ เฮ้ยรอบนี้ได้ง่าย ได้ง่ายจริงการันตีโดยจัสมินเพราะว่าถ้าชุดไหนจัสมินได้ง่ายจะคิด เฮ้ย คุ้มจัดๆเลย ทุกคนคุ้มมากเราได้ชุดได้ชุดไม่พอเราได้ผลึกคริสตัลด้วยค่ะ โคตรคุ้มรอบนี้เราได้ชุดแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองไปใส่ชุดนั้นดูแล้วกันว่าจะหล่อเท่ขนาดไหนนะคะเข้าไปในแพ็กเกจแป๊บหนึ่งเนาะตาแดงๆจะไว้ใจได้ค่ะ ไว้ใจมาได้หรอกเรามาดูสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้แล้วกันค่ะสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้เนี่ยจัดน่าจะหมดเพชรไม่เยอะนะคะเพราะว่าจัดอะทำ quest เก็บขั้นไปก็ค่อนข้างเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของที่ได้ในแต่ละขั้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลย เรามารับไมค์ทองคำกันก่อนดีกว่าค่ะ เฮ้ยทำไมซีซั่นนี้ได้ไมค์ทองคำอ๋อเพราะว่าธีมของชุดมันเป็นธีมแบบว่า Ultra Song นะคะก็คือแบบเป็นธีมดีเจนั่นเองเนาะมาเรามาเริ่มต้นที่อันแรกเลย สิบขั้นได้กระบองกระบอกอุ้ยแต่จะจะชอบกระบองนะกระบองอันนี้สวยอยู่ ใช้ทันทีแล้วกันแล้วก็ skin รถนะคะ skin รถนี่กดใช้ทันทีไปก่อนเลยละกัน ส่วนถ้าเกิดห้าสิบขั้นเนี่ยเราก็จะได้รับชุดผู้หญิงอ่ะมาดูชุดผู้หญิงก่อน ชุดผู้หญิงเนี่ยอย่างที่จัดเคยบอกว่าจัดอะชอบเสื้อนะคะด้านในชอบรองเท้าชอบกางเกงแล้วก็ชอบทรงผมของชุดผู้หญิงเซตนี้มากจัดว่าเดี๋ยวจะจะหาโอกาสใส่ชุดชุดนี้อยู่เนาะแต่ว่านี่เลยเรามาดูอันต่อไปดีกว่าค่ะ skin ปืนเป็น skin ปืนฮิลนะคะอันนี้ไม่ได้บวกค่าสถานะเนาะบวกแค่ความสวยงามเฉยๆนะคะจะเป็นยังไงถ้า skin ปืนฮิลบวกอัตราการยิงสองอุ้ยน่าจะฮิวเลือดกันแบบสนุกเลยเนาะแล้วก็ชิ้นต่อไปค่ะตอนหนึ่งร้อยขั้นหนึ่งร้อยขั้นเราจะได้รับเป็นกระเป๋ากีตาร์นะคะกระเป๋ากีตาร์อ่ะใช้ทันทีเลยส่วนหนึ่งร้อยห้าสิบขั้นเนี่ยเราก็จะได้ skin ระเบิดนะคะ skin ระเบิดเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ดีกว่าว่ามันจะสวยขนาดไหนอันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรกล่องศพเออหลุมศพบูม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  ไม่ใช่แล้วหมดละอ่ะงั้นเดี๋ยวจะขอกดรับทั้งหมดก่อนเพราะตอนนี้ของจัดอะมันมาถึงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าขั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวกดรับทั้งหมดแป๊บเพราะว่าของอื่นๆมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรละขั้นที่สองร้อยเนี่ยเราจะได้เป็นกระเป๋า Victor Beat Victor Beat นี่อ่ะให้ดูที่ด้านข้างตรงนี้ทุกคนกระเป๋าเลเวลหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นลำโพงติดไมค์นะคะอันที่สองก็จะเป็นลำโพงติดไมค์แล้วก็มีลำโพงเล็กๆอีกส่วนถ้าเป็นเลเวลที่สามเนี่ยก็จะเป็นลำโพงใหญ่ๆเลยนะคะแล้วก็ไมค์ก็จะเป็นแบบไมค์ทองคำเนาะที่ขึ้นอยู่บนหัวจัดตรงนี้นะอันสุดท้ายนะคะตอนสองร้อยยี่สิบห้าขั้นจะเป็นชุดผู้ชายโอเคเดี๋ยวจะจะทำการซื้อขั้นเนาะเพียงแค่สี่สิบเจ็ดขั้นสี่สิบเจ็ดขั้นโอ้ย หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเพชรเลยนะรอบนี้ กดเลยแล้วกัน อ่ะพอครบปุ๊บนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนี่อันนี้เป็นกระเป๋านะคะรับกระเป๋าเสร็จก็จะมีชุด ผู้ชาย แดนพร้อมกับคาดอ่ะทุกคนดูกล่องนี้ กล่องนี้เห็นป่าว่ามีอะไรมาใหม่นี่มีทรงผมเข้ามานะคะเป็นทรงผมทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายนะซึ่งทรงผมที่ได้เนี่ยมันจะเป็นผมแบบว่าถัก dreadlock นะคะของผู้ชายจะเป็นถัก dreadlock สีม่วงใส่หมวกด้วยเนาะใส่หมวกน่าจะสองใบป่ะดูจากทรงแบบเนี้ยสองใบส่วนผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นผมสีม่วงนะคะซึ่งถ้าเป็นผมในชุดสิทธิ์ขั้นสูงอ่ะมันจะเป็นสีเหลืองวันนี้จะจะมาสุ่มเอาทรงผมสองอันนี้มาดูกันว่าจะหมดกี่เพชรแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยจะว่าจะจะไปซื้ออ่าท่าเต้นก่อนเพราะว่าได้ท่าเต้นปุ๊บเพชรเหลือแล้วก็ซื้อขั้นได้เลยเพราะว่าถ้าสมมติว่ากล่องสุ่มขั้นเราไม่พอเราต้องซื้อขั้นมาเรามาดูกิจกรรมสุสานชาวบ้านก่อนละกัน จี เอ็ม อ่ะเขาก็จะให้เราขุดนะคะขุดหาไอเทมนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาอ่านรายละเอียดคร่าวๆก่อนกิจกรรมนี้แบ่งออกสุสานเป็นสี่ขั้นสุสานชาวบ้านขุนนางองครักษ์แล้วก็จักรพรรดินะคะซึ่งเราต้องใช้เพชรในการขุดสุสานขุดสุสานปุ๊บก็จะพบทางเข้าสุสานขั้นต่อไปซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะต้องทำการขุดนะคะเพื่อที่จะข้ามขั้นไปสุสานขั้นต่อไปเรามาดูของรางวัลของแต่ละขั้นกันก่อนดีกว่าขั้นชาวบ้านเนี่ยก็จะเป็นพวก skin ปืนต่างๆนะคะขั้นขุนนางก็เป็นของที่เรามีแล้วเหมือนกันทั้งพวกกล่อง skin ปืนแล้วก็กระเป๋าสองอันนี้ขั้นองครักษ์นะคะก็จะได้ชุดทาโกะชุดคุมช้างเนาะชุดอ่ากะโหลกของผู้ชายกับผู้หญิงนะคะแล้วก็พวกตั๋วสุ่มอะไรพวกนี้ส่วนสุสานจักรพรรดินะคะนี่เลยสิ่งที่เราอยากได้คือท่าเต้นอันนี้ จัดก็ไม่รู้ว่ามันคือท่าเต้นอะไรเดี๋ยวรอเราได้มาแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูแล้วกันเนาะเราจะทำการขุดแบบแรงๆแล้วกันจะได้หาสุสานเจอไวๆถ้าขุดแรงๆอ่ะก็จะใช้ค่าแรงหกสิบเพชรนะคะซึ่งค่าแรงหกสิบเพชรฮะ ขุดเจอทางไปต่ออ่ะเจอเลยเหรอ ไม่ไม่ไม่ให้แบบขุดให้ตื่นตรงตื่นเต้นเลยเหรอ คุณค้นพบกระเป๋ากดรับเลยละกันนะคะ ตกลง แล้วก็ตอนนี้เราเราก็ยังอยู่สุสานชาวบ้านอยู่เหรอ เราอยู่สุสานชาวบ้าน โอเคงั้นขุดนิ่มๆพอทุกคน เพราะเราจะขุดหาทางไปเฉยๆ โอ้โห ไม่พบทางไปต่อลองพยายามดูนะค่ะ ค่ะแต่กดรับก่อนตัวอีโวชอบอยากได้อยู่ อาหารสัตว์ไม่เอาค่ะ เราค้นหาใหม่ โอ้รับนะโอเค แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆเอาของที่เราอยากได้ทุกคนอันไหนที่ไม่อยากได้เราก็ค้นหาใหม่ใช้ห้าเพชรเอานะคะ ค้นหาใหม่ อาหารสัตว์ไม่เอากล่องสุ่มสกิดมืดไม่เอา อาหารสัตว์ไม่เอา เอ๊ะแล้วเมื่อไหร่จะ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 ได้เลื่อนไปอีกอันหนึ่งอะอ๋อเราจะต้องพบสุสานขั้นต่อไปแต่เมื่อกี้เราเหมือนเราขุดแล้วเราพบเลยไม่ใช่หรอโอ้ยฟักทองขี้เกียจเจ้าฟักทองขี้เกียจอ่ะเดี๋ยวเพิ่มค่าแรงให้หกสิบ แต่ติปให้หกสิบ ยินดีด้วยนะคะคุณเจอทางไปต่อตกลงและยังไงอ๋อนี่ไงเราก็มาถึงขั้นขุนนางแล้วทุกคนพอถึงขั้นขุนนางปุ๊บใช่ปะฉันขุดแรงๆดีกว่าเวลาเพิ่มค่าแรงให้คือแบบว่ารู้สึกว่าผ่านเข้าสุสานไวอะไม่ได้หรอ กดรับแป๊บอ่ะ โอ้เฮ้ย โอ้ยเราตอนนี้เราอยู่สุสานขุนนางแล้วนะทุกคน สุสานขุนนางแต่ทำไมเราก็อยู่ขุนนางตั้งแต่แรกเราไม่ใช่หรอเราต้องเข้าไปสุสานองครักษ์กันทุกคนฉะนั้นเราต้องขุดเว้ยเราจะจ่ายค่าแรงให้คุณฟักทองนะคะรอบละหกสิบฉะนั้นเนี่ยคุณฟักทองคะคุณฟักทองต้องขยันขุดนะคะอ่ะเดี๋ยวลองจ่ายค่าแรงแบบไม่แพงดูที่พอจ่ายค่าแรงไม่แพงแล้วไม่มีแรงขุดเลยจ่ายค่าแรงหกสิบละกันจะได้มีแรงขุดทุกคน เอ้ยตอนนี้เราเราเจอทางไปต่อแล้วไม่ใช่หรอ อ๋อถ้าสมมติว่าเราเจอทางใช่ไหมอะเราเจอทางเข้าสุสานแล้วแล้วเรากดรับของเราก็จะต้องมาเริ่มที่สุสานชาวบ้านใหม่เราเราลองพยายามใหม่ละกันเพชรจะเหลือไปสุ่มของที่อยากได้ไหมเนี่ยกู เย้เจอทางไปต่อแล้วไปขุนนางไม่เอาไม่เอาเราจะไม่รับเราจะไม่แวะรับของใดๆทั้งสิ้น จะไม่แวะรับถึงแม้ว่าของสิ่งนั้นเราจะอยากได้ขนาดไหน เอาไปค่าแรงรอบละหกสิบคุณฟักทองจ่ายหกสิบขุดแค่สองทีถ้าจ่ายสามสิบอะขุดกี่ทีหนึ่งสอง จ่ายสามสิบก็ขุดสองทีอุ้ยคุณฟักทองคะทำไมค่าแรงแพงจังเลย ทำไมมันไม่ไปสักทีจะติดอยู่กับสุสานขุนนางนานมากแล้วนะเดี๋ยวลองปิดก่อนแล้วก็ลองขุดใหม่ เฮ้ยสูตรนี้ได้ว่ะ ขุดตั้งนานไม่ได้ไม่ได้ไปต่อสักทีนี่ตอนนี้เรามาถึงที่สุสานองครักษ์แล้วนะคะซึ่งสุสานองครักษ์เนี่ยบอกเลยว่าของมีค่าเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเชิงเทียนนาฬิกาทรายหีบสมบัติและของต่างๆนานาแต่เราจะไม่แวะค่ะเราจะไม่แวะเอาอะไรทั้งนั้นเราจะไปต่อที่สุสานจักรพรรดิเพื่อที่จะเอาท่าเต้นเท่านั้นนะคะพอเราไปถึงสุสานจักรพรรดิแล้วเราถึงจะเราถึงจะหมุนหมุนไอ้นี่ทุกคนหมุนค้นหาไอเทมใหม่ โอ้ ขุดแทบตาย โอ้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่าแรงค่าแรงประคองได้เยอะเกินไปแล้วจริง สุสานองครักษ์นะคะไป สุสานจักรพรรดิ เฮ้ย ทุกคนคะ จัดว่า สูตรนี้ได้ผลถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าขุดแล้วไม่ไปสุสานขั้นต่อไปสักทีอ่ะให้ลองปิดกิจกรรมนี้แล้วก็ลองเข้าใหม่ดู วันที่จัดทำเว้ยหุยก้อนทองก็อยากได้แต่ไม่เอาค้นหาไอเทมที่เราอยากได้ก่อน ขุดก่อนนะคะเพราะว่าโซนสุสานจักรพรรดิเนี่ยต้องบอกเลยว่าของมีเยอะมากเลยฉะนั้นเราต้องกดค้นหาไอเทมก่อนค้นหาของที่เราอยากได้ซึ่งนั่นก็คือท่าเต้นนะคะ ได้แล้วนะตอนนี้เราก็ได้รับท่าเต้นแล้วเดี๋ยวกดรับไอเทมก่อนนี่ตกลงมาเดี๋ยวเราออกมาดูก่อนว่าท่าเต้นเนี่ยเป็นท่าเต้นแบบไหนท่าเต้นที่เราเพิ่งได้มาใหม่ก็คือท่าเต้น นี้นะคะเขาเรียกว่า ลูกไฟบูยา นะคะสวมใส่เลยแล้วกันเอาไว้กดเล่นตอนอยู่ในเกมมาทุกคนและแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเพชรเราก็เหลือนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ เพชรนะคะเดี๋ยวเราจะมาสุ่มอันนี้กันเดี๋ยวเรามาดูก่อนจัดรู้สึกว่าคุ้นๆว่ากล่องอันเนี้ยจัดมีหลายกล่องอยู่หน้าในในนี้จัดมีอยู่ยี่สิบเจ็ดกล่องเอ๊ะนี่มันเป็นกล่องเก่าอะ กล่องเก่าใช้ไม่ได้เสียดายมากเลยงั้นเปิดทิ้งเลยแล้วกันเปิดทิ้งให้มันหมดหมดไป โอ้ยเสียดายอะกล่องเก่าใช้ไม่ได้สะสม เราจะสุ่มกล่องนี้นะคะรอบละสิบกล่องทุกคนคะ สิบกล่อง เจ็ดพันห้าร้อย เพชร มาดูกันว่าสิบกล่องจะได้ไหมน่าได้สุ่มแค่ยี่สิบกล่องแค่นั้นอะดูจากสภาพเพชรแล้ว สองร้อยสิบเพชรได้สิบกล่องนะมาดูกันค่ะว่าสิบกล่องที่เราซื้อนี้นะคะเราจะได้ทรงผมสองอย่างนี้หรือเปล่านะคะซึ่งมันสวยมากเลยดูสิแพ็คสิบไปเลยค่ะไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะเพราะเปิดสิบกล่องนี้ได้แน่นอน เจ็ดพันห้าร้อย เพชร ว้าว อย่างน้อย เจ็ดพันห้าร้อย เพชร ก็ได้ทรงผมผู้หญิงมาแล้ว ขาดแต่ของผู้ชายขาดแต่ของผู้ชายรอบนี้น่าจะได้กดทีละกล่องดีกว่า เผื่อแบบได้จะได้แบบ เพชรจะได้เหลือนะ โอ้โหไม่ได้หรอ หกพัน เพชรงั้นต้องลดออกยี่สิบห้า มาดูกันแปดกล่องเหลือแต่ของผู้ชายแปดกล่องสาม สองหนึ่ง เหลืออีกสามกล่อง แล้วก็เหลืออีกสามกล่องจะได้ไหม เฮ้ยวันนี้มากกันดวงอะ ทุกคนได้อันสุดท้ายด้วยดูดิ เฮ้ย เฮ้ย เพชรหมดตัวเลยเหลือห้าร้อยสามสิบเพชรโอ้ เหลือเชื่อมีเท่าไหร่ใช้หมดจริงๆเพชรเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่า skin ปืนที่เข้าใหม่เนี่ยจะเป็น skin ปืนอะไรกันนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาดูกันคลิปหน้าละกันว่า skin ปืนรอบหน้าเนี่ยจะได้ง่ายหรือเปล่าหรือว่าจะได้ยากมาเดี๋ยวเรามาสรุปวันนี้ก่อนดีกว่าว่าเราช้อปปิ้งเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ๊ะหรือว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ไม่รู้ว่าแต่มันเจ็ดร้อยแปดสิบเพชรมั้งจะจำได้แค่หนึ่งกับแปดสิบเพชรด้านหลัง เราเหลือเพียงแค่ห้าร้อยเพชรนะคะของที่เราได้ทั้งหมดในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็จะเป็นชุด Diamond Royal นะคะชุดนี้นี่เท่ๆเลยแล้วก็จะมีทรงผมนะคะทรงผมอันนี้จะเป็นทรงผมจากเซต Elite Pass นะคะแล้วก็จะมีทรงผมของผู้หญิงด้วยเนาะนี่ก็จะเป็นแบบแรปเปอร์แบบนี้นะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบนะคะสีผมสีฟ้าๆของเขาอะใครนะคะที่แบบเก็บ quest ทำ quest ขั้นแล้วเนี่ยหรือว่ามีงบนะคะในการต้องบอกว่ามีงบในการสุ่มกล่องอันนี้อ่ะก็ลองได้นะคะเพราะว่าผมอันนี้เป็นผมสีม่วงซึ่งสีมันจะ soft กว่าสีฟ้าสำหรับชุด Elite Pass ของผู้หญิงนะคะก็จะเป็นผ้าโพกผมสีเหลืองนะคะแล้วก็ผมสีส้มนะคะซึ่งก็เปรี้ยวอีกแบบนึงแต่ว่า สำหรับใครที่ อยากได้เป็นผมสีม่วงก็ต้องไปสุ่มเอานะคะในกล่องแล้วก็เดี๋ยวมาดูพวกเอฟเฟกต์ระเบิดหรืออะไรต่างๆก่อนมาดูที่คลังอาวุธอ่าอันนี้เป็นเอฟเฟกต์ระเบิดนะคะของ ติดขั้นสูงรอบนี้เนาะมันก็จะเป็นแบบว่าระเบิดออกมาเป็นดนตรีนะคะจะว่าสวยนะ สวยอยู่อ่าอันนี้ก็คือไม้กระบองนะคะไม้กระบองที่เราได้มาจากสิทธิ์ขั้นสูงรอบนี้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้ก็รวมๆแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราก็ได้ของไปเยอะอยู่เหมือนกันเนาะแล้วก็ได้ของที่ค่อนข้างหาได้ยากนะคะอย่างเช่นทรงผมนะผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายที่ได้จากกล่องสิทธิ์ขั้นสูงด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้ของแบบนี้เนี่ยก็เข้ามากดซื้อได้นะคะใน ฟรีฟาย เนาะซึ่งบางกิจกรรมมันก็จะมีระยะเวลาของมันอยู่แต่ว่าอันนี้จะบอกไว้ก่อนนะสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยกล่องอันเนี้ยที่จะสุ่มอะสำหรับน้องๆหรือใครที่ไม่ได้หารายได้ได้ด้วยตัวเองอะค่อยๆทำ quest เก็บไปนะคะแล้วก็ค่อยๆสุ่มก็ได้ไม่ต้องรีบสุ่มเหมือนจัดก็ได้เพราะว่าจัดว่ากล่องอันเนี้ยมันน่าจะอยู่นานอยู่นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยวันนี้เสียเพชรไปเยอะมาก อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ถ้าใครที่อยากพูดคุยกันแบบสดๆกับจัสมินนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันใน stream แล้วกันเนาะจะ stream ตอนเช้านะใน Fanpage จัสมินนะคะ Jasminniiz Channel แล้วเจอกันนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ เหลืออีกสามกล่อง แล้วก็เหลืออีกสามกล่องจะได้ไหม เฮ้ยมันดีมากกันดูอ่ะ ทุกคนได้อันสุดท้ายด้วยดูดิ